เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่
ฮะ กระบวนท่านี้มัน
เดี๋ยวนี่เด็กมนุษย์สมัยนี้ทำได้แบบนี้ทุกคนเลยหรือเปล่าเนี่ย นี่มันอะไรกันคนพวกนี้แท้จริงแล้วเป็นใครมาจากที่ไหนกันแน่ <coughs> หน่อย ต้องให้บอกอีกกี่ครั้งกันว่าพวกแกน่ะไม่สามารถก้าวข้ามสิ่งที่เรียกว่าความต่างของระดับชั้นไปได้หรอกนะข้าผู้ที่ซึ่งอยู่ในระดับขั้นหลอมรวมสู่นิพพานผู้ที่ซึ่งสามารถบดขยี้พวกแกทั้งสองคนที่เพียงอยู่แค่ในระดับชั้นปราณขั้นขัดเกลาสู่ความเป็นเซียนเท่านั้น เอานี่ไปกิน
จะดูถูกกันมากเกินไปหน่อยแล้วล่ะ
จัดการมันเลยสัตว์อสูรของข้า
ตายซะไอ้เวรไอ้
ฮะได้ยังไงกัน เป็นไปได้ยังไงกัน
หัวหน้าหมอนี่นะให้ข้าจัดการเองเถอะนะ ฮะเสี่ยวลู่เป็นอะไรไปนะ ยาพิษงั้นเหรอ ได้ยังไงกัน
ในที่สุด ก็ออกฤทธิ์สักทีสินะ พวกเจ้าทุกคนนะ ได้ถูกข้าวางยานับตั้งแต่ที่เจอกันครั้งแรกแล้ว ส่วนเหล้าแต่ละจอกที่ให้พวกเจ้าดื่มนั่นนะ เป็นเพียงแค่การการันตีอีกขั้นว่าพวกเจ้าจะได้รับยาพิษอย่างแน่นอน นับตั้งแต่ที่พวกเจ้าอนุญาตให้ข้าเข้าหาได้นั้น นั่นเท่ากับว่าพวกเจ้ายอมให้ข้าวางยาพิษไปแล้ว พนักงานในโรงแรมนี้ทุกคนนะเป็นของข้าแทบทั้งนั้น แค่ให้ตังค์พวกมันนิดหน่อย พวกมันก็ยอมทำตามโดยไม่ปริปากแย้งสักคำ น้ำหอมกำยานที่พวกเจ้าสูดดมอยู่ทุกคืนนั่นแหละ คือพิษที่ข้ามอบมันให้กับพวกเจ้ายังไงล่ะ
หน่อยเจ้า
บอกแล้วไง ว่าอย่าได้ไว้ใจใครในโลกที่แสนอันตรายใบนี้ คิดอย่างนั้นเหรอ ว่าเจ้าจะเหนือกว่าข้านะ <laughs> ไอ้เจ้าหมอนั่นช่างน่ากลัวจริงๆ
นั่นสิเทียบกับหมอนั่นแล้วข้ากลายเป็นเด็กน่ารักโลกสวยไปเลย เจ้า ท่านอาจารย์ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษจริงๆที่ทำให้ท่าน ต้องผิดหวัง
นายน้อย คิดไว้ไม่ผิดเลยจริงๆยายสองคนบ้านี่แข็งแกร่ง ถ้าไม่ได้พิษช่วยเอาไว้แล้วล่ะก็ป่านนี้ตัวเราก็คงตายอยู่ที่นี่ไปนานแล้ว มันนึกดูแล้วก็หงุดหงิดชะมัดทั้งที่เราอยู่ในระดับขั้นจุติเหนือกว่าพวกมันตั้งไม่รู้กี่เท่าแต่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะพวกมันได้ ช่างเถอะ ยายสองคนนั่นอุตส่าห์กำจัดมันลงได้ถ้าไม่เอามันไปใช้ประโยชน์ก็คงเสียดายแย่ ถึงแม้วันนี้จะไม่ได้ยาอายุวัฒนะจากพวกพ้องของมันมาแต่อย่างน้อยก็ยังได้อัจฉริยะสองคนนี้กลับไปล่ะนะ ต้องเอาตัวพวกมันกลับไปดึงพลังปราณของพวกมันออกมารอให้ข้าอายุมากกว่านี้ข้าจะนำเส้นลมปราณของพวกมันสองคนมาบ่มเพาะในร่างกายของข้า และเมื่อถึงตอนนั้นไม่ว่าใครหน้าไหนจะเป็นเซียนจากสวรรค์ชั้นฟ้าชั้นไหนก็ไม่อาจเทียบข้าได้อย่างแน่นอนฮะ
อย่าได้ยุ่งกับสองคนนั้นเป็นอันขาด หลบแล้วหมอนั่นที่อยู่ในระดับ master มาแล้ว
กลัวกลัว <laughs> ก็ได้ก็ได้น้องชายว่าแต่ได้ยังไงกันข้านึกว่าเจ้าหลับไปแล้วนะเนี่ยตื่นมากลางดึกแบบนี้มีอะไรหรือเปล่านะ ไม่ตอบด้วยเว้ยน่ากลัวเป็นบ้า น้องชาย คือว่าเรื่องนี้นะพวกเราตกลงกันได้นะเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้นะถึงแม้ว่าข้าจะทำในสิ่งที่ดูเหมือนไม่ดีลงไปแต่ว่าถ้าเจ้ากับข้าร่วมมือกันแล้วล่ะก็ข้าจะแบ่งส่วนได้ส่วนเสียให้กับเจ้าคนละครึ่งเลยแบบนี้นะดีไหมล่ะอ้า แขนข้า ไอ้เจ้าบ้านั่นมันเป็นใครกันแน่ไม่ใช่ว่ามันอยู่เพียงแค่ระดับหลอมรวมพลังชี่เองหรือไงนะนายน้อยดูตรงนั้นสิขอรับเอายังไงกันดีล่ะจะให้เริ่มเลยดีไหมฉันว่ารออีกสักหน่อยก็แล้วกันระดับโอสถสวรรค์ทองคำงั้นเหรอเนี่ย
ระดับพลังอะไรของพวกมันกันวะฟังไม่รู้เรื่องเว้ย
ท่านอาจารย์ไก่แค่คนพวกนี้ไม่ต้องถึงมือท่านหรอกนะให้พวกเราจัดการเองเถอะใช่แล้วท่านอาจารย์เรื่องฆ่าคนเนี่ยพวกเราถนัดนักล่ะ ถอยไปไม่ต้องมายุ่งอดเลย พวกเจ้าชนะแล้วนี่คือยาที่เจ้าต้องการ ยังไงก็ตามข้าไม่อยากให้ลูกศิษย์ของข้าเห็นหน้าพวกเจ้าอีกเป็นครั้งที่สองในชีวิต หวังว่าพวกเจ้าคงจะเข้าใจนะ
เข้าใจแล้วพวกข้าจะไปจากเมืองนี้ให้เร็วที่สุดเลย ท่านอาจารย์ทำไมถึงได้ปล่อยพวกมันไปง่ายๆแบบนั้นกันล่ะข้าละอุตส่าห์ลับคมกระบี่เอาไว้ซะแหลมเฟี้ยวกะว่าจะบั่นคอพวกมันซะแล้วเชียวนั่นสิคะท่านอาจารย์ข้าเจ้าพวกนั้นก็ไม่ต่างอะไรกับการตบยุงหรอกนะคะ
เฮ้อช่างมันเถอะนะเอาเป็นว่าให้เรื่องนี้ถือเป็นบทเรียนสำหรับพวกมันและเหล่าลูกศิษย์ของข้าก่อนแล้วกัน
ขอร้องละอย่าเห็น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 พวกเราเลย
แล้วแถวนี้มันไม่มีอะไรให้ซ่อนเลยหรือไงวะเนี่ย
ไม่กี่วันต่อมา เสี่ยวลู่ทำยังไงดีล่ะหัวหน้าห้องน่ะไม่ยอมกินอะไรเลยมาจะวันหนึ่งเต็มๆแล้วนะ
งั้นเหรอ เฮ้อคงจะเอาแต่โทษตัวเองที่ยังแข็งแกร่งไม่พอจนปกป้องทุกคนเอาไว้ไม่ได้อยู่แล้วนะ แต่ก็พอจะเข้าใจได้อยู่แล้วนะถ้าฉันเป็นหัวหน้าห้องในฐานะที่เป็นหัวหน้าของทุกคนแล้วก็คงจะกดดันเป็นธรรมดาแต่ว่าช่างเถอะเอาเป็นว่าส่งมาให้ฉันเถอะเดี๋ยวฉันจัดการเอง หัวหน้าออกมากินข้าวได้แล้วนี่มันเลยเวลามามากแล้วนะ ไม่เป็นไรฉันยังไม่หิวนะถึงยังไม่หิวก็กินสักหน่อยเถอะนะจะได้หายไวๆ นี่เมื่อคืนก่อนหน้านี้หลังจากที่พวกเราสลบไปเกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ
ไม่รู้สินะ ได้ยินว่าสถานการณ์หลังจากนั้นน่ะย่ำแย่มากเลยทีเดียวล่ะ เห็นว่ายามรักษาการในเมืองออกมากันเต็มไปหมดเลย กลัวแล้วจ้า จับไข้หัวโกรธเลยทีเดียว
นี่ว่าแต่ตอนนี้หัวหน้าได้กินอะไรบ้างแล้วหรือยังน่ะ
ยังเลยล่ะไม่ว่าจะพูดยังไงก็ไม่ยอมกินเลยสักนิด
ตกลงแล้วคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะถึงได้ทำให้หัวหน้ากลายเป็นแบบนี้ไปได้นะ
ได้ยินว่าหลังจากที่หัวหน้าสู้จนสลบไปยามรักษาการของเมืองก็มาช่วยเอาไว้ได้ทันจนไอ้เจ้าคนร้ายคนนั้นหนีไปได้อะนะจะว่าไปแล้วยาอายุวัฒนะของข้าเองก็หายไปจนหมดเลยซะด้วยสิเป็นไปได้ว่าพวกมันอาจจะมาแค่ขโมยยาแล้วก็หนีไปอะนะ
งั้นเหรอเนี่ยแบบนี้แล้วที่หน้าทีหลังจะเอายาไปโชว์ให้ใครคงต้องคิดให้ดีแล้วล่ะนะแต่จะว่าไปก็น่าเสียดายยาตั้งมากมายขนาดนั้นหายไปจนหมดเลยแล้วแบบนี้จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
นี่นายลืมไปแล้วหรือไงนะว่าฉันคือนักปรุงยาประจำชั้นของทุกคนนะเรื่องยานั้นน่ะไม่ต้องเสียดายหรอกนะหายไปก็ทำมาใหม่ก็ได้ เฮ้ยจะไปบอกใครได้ล่ะเนี่ยว่าอันที่จริงแล้วยาที่ถูกขโมยไปเป็นเพราะว่าเราเองไม่มีกำลังมากพอที่จะต่อสู้ขัดขืนก็เลยทำได้เพียงแค่แกล้งตายเท่านั้นนะ แต่ว่าก็ต้องขอบใจน้องชายท่านนั้นจริงๆล่ะนะถ้าไม่ได้เขามาปลุกฉันแล้วเราก็ฉันเองก็คงไม่ได้ตื่นมารีบปรุงยาเพื่อมารักษาทุกคนได้ทันท่วงทีขนาดนี้หรอก
ขอบคุณน้องชายมากที่ช่วยเหลือพวกเราไว้
ขอบคุณน้องชายมากที่ช่วยเหลือพวกเราไว้
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกนะที่พวกข้าทำน่ะก็เพียงแค่เอาตัวรอดก็เท่านั้นเอง
ว่ายังไงนะ น้องชายเจ้าจะไปแล้วเหรอ พวกเราเองก็อยู่ที่เมืองนี้มาได้สักพักหนึ่งแล้ว คงถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะต้องไปแล้วล่ะ ขอเหล่าท่านพี่ทั้งหลายโปรดรักษาตัวด้วย คือว่าจะไม่อยู่ต่ออีกสัก2-3 วันหน่อยเหรอ คงไม่ละ <laughs> ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปตามหัวหน้าให้มาส่งพวกท่าน เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องหรอกนะ ปล่อยให้พวกนางได้พักฟื้นให้เต็มที่เถอะ อีกอย่างพวกเราเองก็มีธุระต้องรีบไป ดังนั้นแล้วไม่ต้องส่งพวกเราให้ใหญ่โตอะไรมากมายหรอกนะ ถ้าอย่างนั้นข้าก็คงไม่ห้ามพวกเจ้าแล้วล่ะ ขอให้พวกเจ้าโชคดีนะ อาณาจักรปีศาจนี่ช่างโหดร้ายจริงๆด้วย แต่สิ่งที่โหดร้ายกับพวกเราไม่ใช่พูดผีหรือว่าปีศาจ แต่กลับเป็นมนุษย์อย่างพวกเรานี่เอง ครั้งนี้ข้าจะช่วยพวกเจ้าเพียงแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวเท่านั้น หวังว่าหลังจากนี้พวกเจ้าคงจะได้บทเรียนแล้วก็เติบโตขึ้นแหละนะ